สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level five Channel กับเกม Guardian Tales นะครับผมเรามาส่อง patch กันในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมีอัปเดตใหม่นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยก็อัปเดตตั้งแต่วันพฤหัสแล้วเนาะก็ตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละนะครับแต่พอดีเพิ่งได้ว่างทำคลิปเนาะ เรื่องการอัปเดตตัวละครของ Knight นะครับผมดาวเขียวขึ้นเป็นหกดาวนะครับหลายคนคงอยากรู้แล้วว่าตัวละครตัวนี้จะมีความสามารถอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับหลังจากการอัพขึ้นเป็นหกดาวแล้วเนี่ยเราจะเหมาะกับการเล่นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเกม Guardian Tales กันด้วยนะครับ UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level ไฟว์ Channel กันด้วยนะครับ หลักๆเลยเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าตัวละครอัศวินนะครับผมหรือว่าเจ้าตัวไหนนะครับที่อัปเกรดตัวละครจากห้าดาวเขียวขึ้นมาเป็นหกดาวนะครับสิ่งแรกที่เราเนี่ยอยากจะรู้กันก่อนเลยนั้นก็คือในเรื่องของการอัปเกรดขึ้นมาเป็นหกดาวใช่ไหมว่าจะต้องใช้อะไรกันบ้างนะครับผมหลักๆเลยเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้ตัวของเศษในการอัพตัวละครนะครับทั้งหมดสองร้อยชิ้นด้วยกันนะครับซึ่งมันก็จะเท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวละครสามดาวที่อัพขึ้นเป็นหกดาวนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งนะครับผมที่เพื่อนๆควรจะรู้ไว้นะครับกับส่วนที่สองนะครับเนื่องจากว่าอาวุธของไนท์เนี่ยเขามีทั้งหมดสองประเภทด้วยกันนะครับโดยในแต่ละประเภทนั้นถ้าหากว่าเราต้องการอัพขึ้นเป็นหกดาวเนี่ยนะครับจะต้องใช้ตัวของ Red Shard เนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยอันในการอัพนะครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำการอัพไว้นะครับทั้งดาบทั้งธนูเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เพื่อนๆเนี่ยควรจะรู้แล้วก็ก่อนที่จะนำไปตัดสินใจในการอัปเกรดละกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสองส่วนนะก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของอาวุธทั่วไปนะครับอาวุธทั่วไปเนี่ยก็คือใช้ หนึ่งพัน นะครับประมาณนี้เลย ทีนี้เนี่ยพอเรารู้แล้วนะครับผมว่าของแต่ละอย่างในการอัปเกรดตัวละครตัวเนี้ยมันใช้อะไรบ้างนะครับผมแต่ก่อนที่จะมาพูดถึงข้อมูลตัวละครเนี่ยเราเข้าไปในบ้านกิลกันนิดนึงละกันนะครับเพื่อที่จะทำการทดสอบตัวละครในการโจมตีทั้งรูปแบบของธนูแล้วก็ดาบเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างเนาะ อ่ะของรูปแบบการโจมตีนะครับตั้งแต่การโจมตีด้วยดาบแล้วก็การโจมตีด้วยธนูนะครับเรามาเริ่มที่ดาบกันก่อนละกันเนาะตัวของดาบเนี่ยก็จะเป็นการฟันเหมือนเดิมนะครับความเร็วในการโจมตีเนี่ยเท่าเดิมระยะการโจมตีเท่าเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนั้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกนะครับส่วนของอาวุธประจำตัวเนี่ยแน่นอนว่าผมยังไม่ได้อัพขึ้นหกดาวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง skill หรืออะไรพวกนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ถึงแม้ว่าเราอัปเกรดขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างไปเนาะแล้วก็ skill ปกตินะครับผมฟาดสายฟ้าลงมาก็ยังคงปกติอยู่นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่มีเพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวของ Leader Skill นะครับผมอันนี้เนี่ยใช้ในการต่อสู้ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวลองกดหุ่นฟางนะครับแล้วก็ลองใช้งานดูสักหน่อยละกันนะครับอ้าวเลือกผิดนะฮะเดี๋ยวเอาใหม่อีกทีนึง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยละกันนะครับว่าในเรื่องของ Leader Skill เนี่ยจะใช้งานได้หรือเปล่านะเวลาน่าจะมีทันเพียงพออยู่นะฮะ Chain skill ก็ค่อนข้างไวนะครับผม อ่าถือว่าทำออกมาค่อนข้างสวยแล้วก็ดูดีนะครับ Animation Skill นะครับผมแล้วก็ฟาดออกมาค่อนข้างที่จะดูรุนแรงมากๆใช่ไหมในตัวของอาวุธดาบนะครับแต่คิดว่าธนูเนี่ยน่าจะคล้ายๆกันเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนธนูก่อนแป๊บนึงละกันนะครับ คราวนี้เรามากันในร่างของ Libera Type B กันบ้างนะครับหรือว่าเจ้าตัวธนูนั่นเองเนาะเรื่องของการโจมตีเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะใช้ธนูในการโจมตีนะครับผมส่วน skill อาวุธก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับผมอ่ะจากห้าดาวขึ้นมาหกดาวเนาะแล้วก็ตัวของ skill เหวี่ยงธนูนะครับก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวของ Leader Skill เนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยจะต้องตั้งค่าตีหุ่นนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะเปลี่ยนจากดาบเป็นธนูเนาะเอาจริง Leader Skill ก็คงจะไม่ต่างกันหรอกนะครับคิดว่าแอนิเมชันของธนูเองก็คงจะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าในเรื่องของความสามารถ skill chain หรืออะไรพวกนี้ก็คือเหมือนกันหมดเลยนะฮะ อ่ะโอเคนะฮะเราเห็น skill preview กันคร่าวๆแล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะครับสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องรู้กันนิดนึงละกันนะครับก่อนที่บางคนเนี่ยคาดหวังว่าตัวละครตัวนี้เก่งหรือไม่เก่งนะครับผมเราจะไปกันที่หน้าตัวละครกันต่อเลยละกัน แน่นอนว่านะครับผมหลายคนก็คงจะรู้แล้วว่าทรัพยากรในการอัพตัวละครของเขาเนี่ย มันมีอะไรกันบ้างใช่ไหมในเรื่องของเศษตัวละครสองร้อยเศษนะครับถ้าหากว่าเราเก็บอีกสองร้อยเศษเนี่ยเราจะอัพตัวละครสามดาวนะครับได้แล้วเนาะอ่ะขึ้นเป็นหกดาวนะครับกับส่วนที่สองเนี่ยอาวุธประจำตัวนะครับผมถึงแม้ว่าอาวุธประจำตัวเนี่ยนะครับมันจะถูกกว่าของตัวละครสามดาวทั่วไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่อาวุธของเขาเนี่ยมีสองประเภทนะครับอันนี้ก็อีกสิ่งหนึ่งที่ควรรู้นะครับแต่สิ่งสำคัญเลยนะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยก็ควรจะทำความเข้าใจเอาไว้ว่า ตัวของอัศวินนะครับผมหรือว่าเจ้าตัว Knight เนี่ย อัพขึ้นมา หก ดาวแล้วนะครับไม่ได้เก่งเลยนะครับก็คือเปลืองของมากมันมีอะไรบ้างทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับทำไมผมถึงกล้าพูดว่าตัวละครมันเนี่ยไม่ได้เก่งเลยนะครับผมสิ่งที่เราจะต้องรู้เนี่ยจากตัวละคร หก ดาวก็ควรจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าเวลาที่เราอัพตัวละครตัวอื่นขึ้นมา หก ดาวนั้นเราจะได้อะไรบ้างนะครับส่วนแรกเลยก็คือ Leader Skill นะครับผมอัพขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้มาซึ่งแน่นอนว่าตัวของ Knight เนี่ยมีเหมือนชาวบ้านเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องที่ Knight เนี่ยจะเสียเปรียบนะครับ แต่ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยนะครับผมที่ Knight เนี่ยเสียเปรียบตัวละครตัวอื่นมากๆเลยนะครับเพราะว่าในขณะที่ตัวละครตัวอื่นเนี่ยเวลาที่เขาทำการอัปเดตขึ้นมาแล้วหรือว่าอัพขึ้นมาเป็นหกดาวแล้วเนี่ยจำนวนในการปลุกพลังของช่องต่างๆไม่มีการเพิ่มขึ้นนะครับอย่างตัวของอาราเบลเนี่ยเขามีการเพิ่มขึ้นของช่องนะครับผมเมื่อทำการปลุกขึ้นมาเป็นหกดาวแต่ว่าตัวของอัศวินดาวเขียวนะครับไม่มีอะไรเลย ที่เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งทุกอย่างเนี่ยยังคงเป็นเหมือนของกับตัวละครห้าดาวหมดเลยนะครับไม่มีจุดไหนที่เพิ่มขึ้นมาเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับถึงแม้ว่าอันนี้เนี่ยผมยังอัพไม่ครบก็ตามเนาะเพราะว่าขาดหินปลูกพลังนะครับผมอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็คืออัพหมดแล้วเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับจากห้าดาวเขียวขึ้นมาเป็นหกดาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะอัพขึ้นมาแล้วเสียเปรียบมากๆนะครับเพราะว่าอะไรบ้างเพราะว่าหนึ่งเลยจะไม่มีความสามารถเสริมใหม่ๆที่ควรจะมีนะครับผมในตัวละครที่หกดาวเนี่ยเขามีกันอย่างเช่นบางตัวทำให้การโจมตีปกติอาจจะใหญ่ขึ้นหรือว่าอาจจะรวดเร็วขึ้นหรือ skill อาวุธกว้างขึ้นแรงขึ้น skill chain กว้างขึ้นแรงขึ้นไกลขึ้นความสามารถ passive ที่มีมาใหม่เพิ่มเติมทำให้ตัวละครเหล่านี้มันเล่นได้ดีขึ้นหรือสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ skill ปาร์ตี้ใช่ไหมครับที่เราเนี่ยจะทำให้ตัวละครตัวเนี้ยมันมีเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่แน่นอนว่าตัวของอัศวินหกดาวเนี่ยไม่มีอะไรเพิ่มมาเลยสิ่งที่เขาได้รับเพิ่มมาจริงๆหลังจากการเลื่อนขึ้นเป็นหกดาวเนี่ยมีแค่ไม่กี่อย่างเองนะครับส่วนแรกเลยก็คือตัวของ Leader Skill ที่ตามปกติแล้วเนี่ย Leader Skill นั้นถ้าหากว่าเราเล่นคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอะไรบ้างนะครับที่เราเล่นกัน End Game ก็คือ Colosseum แล้วก็ตัวของ Arena Leader Skill เนี่ยจะไม่มีทางได้ใช้เลยนะครับเพราะว่าเขาไม่มีให้ใช้ในโหมดนั้นๆเนาะโหมดที่ใช้งานได้ก็จะมีแค่ลุยเนื้อเรื่องตัวของ Guild Raid ตัวของ Co-op Expedition แล้วก็ตัวของ Boss Rush เท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้มี Leader Skill เข้ามาก็ไม่ได้ทำให้ตัวละครในตัวนี้เนี่ยเก่งขึ้นเลยนะครับอย่างที่บอกว่าไม่ว่าการโจมตีปกติเองก็ตามหรือว่า Passive เองก็ตามหรือว่า skill chain หรือว่า skill อาวุธอะไรก็ตามเนี่ยที่อัปเดตมานะครับถึงแม้ว่าผมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อัพอาวุธเนี่ยขึ้นเป็นหกดาวแต่เพื่อนๆเนี่ยก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าตัวของการปรับเปลี่ยนความสามารถอาวุธเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวของ skill ปลุกพลังนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการอัพอาวุธขึ้นหกดาวเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถที่มาจากอาวุธที่ใส่คู่กับตัวละครเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะครับว่าอาวุธเนี่ยจะเป็นห้าดาวหรือหกดาวนะครับ ต่อให้ตัวละครเป็น หก ดาวแต่อาวุธ ห้า ดาวเนี่ยถ้าหากว่าเราปลุกพลังแล้วในช่องนั้นๆก็ทำให้อาวุธเนี่ยมีศักยภาพที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้วแต่ Knight เองก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่แนะนำให้อัพเลยนะครับแล้วทำไมเขาถึงทำตัวละคร Knight ตัวนี้เนี่ยขึ้นมาเป็น หก ดาว สิ่งที่ผมคิดว่าหลักๆเนี่ยที่เขาเนี่ยอยากจะทำขึ้นมา หก ดาว อาจจะเป็นเพราะว่า หนึ่ง อาจจะนำไปใช้ให้กับผู้เล่นมือใหม่ ที่เอาไปลุยในเนื้อเรื่องต่างๆ หรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวของ Knight ที่ถืออาวุธดาบแล้วก็โล่เนี่ยเขาจะมี passive ที่มีความสามารถที่ว่าตีมอนในด่านแรงขึ้น ถ้าหากเป็นเนื้อเรื่องหรือ story แล้วก็ได้รับ damage ลดลง หรือว่าความถึกที่เขาเนี่ยมีมากกว่าตัวละครตัวอื่น แล้วใช้ในเรื่องของ Leader Skill ช่วย boost damage ในการปิดบอลหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่คุ้มค่ากับการอัพอยู่ดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวละครตัวอื่นในปัจจุบันนี้เนี่ยมันใช้งานได้หมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของอึนฮาตัวของอาราเบล ตัวของปู ตัวของเดนซี่ หรือตัวของเบดที่ขึ้น หก ดาวแล้วในปัจจุบันเนี่ยเขามีภาษีที่ดีกว่านะครับผมถึงแม้ว่าค่าอัปเกรดของเขาเนี่ยจะมากกว่าถึง สอง เท่าก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยสำหรับในดาวเขียวนั้นปั้นมาค่อนข้างที่จะเปลืองมากๆ แล้วก็ค่อนข้างผิดหวังมากนะครับ หวังว่าในอนาคตเนี่ยนะครับผมจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการ buff ตัวละครตัวนี้ขึ้นมาหน่อย ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Knight ที่เพิ่งมาในตอนนี้ หรือว่าตัวละครดาวเขียวที่จะมาในอนาคตที่ขึ้นเป็น หก ดาวก็ตามนะครับ การที่มีเลเวลเพิ่มขึ้นมาจาก หนึ่งร้อยสามสิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมอาจจะไม่ได้ทำให้ตัวละครเนี่ยเก่งขึ้นมากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากไม่มีการปลุกพลังเพิ่มเติม แล้วก็เพิ่มความสามารถเพิ่มเติมให้ตัวละครสักหน่อยเนี่ยยังไงก็ไม่น่าทำอยู่ดีนะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็จะมาเตือนเพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับที่จะมีการอัปเดต patch เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับผมในช่วง สอง สัปดาห์หลังจากนี้ละกันนะครับผม ส่วนใครที่คาดหวังตัวละครเก่งๆนะครับอีกตัวหนึ่งที่จะมาในตู้กาชาเหมือนกันนะครับเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปถัดไปนะครับเพราะว่าตัวของน้องจะค่อนข้างเก่งมากๆ แล้วก็มีคนหยิบมาใช้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผมในการเล่นและโดดเด่นในคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Guardian Tales กันด้วยนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ย Guardian Tales อาจจะทำคลิปน้อยหน่อยนะครับผมแต่ว่าแน่นอนว่าเราก็ยังคงทำคลิปอัปเดตเกี่ยวกับตัวของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน